บนเรือ
ใช่
บนเรือดึง
บนเรือดึงบนเรือดึง เด่นอย่าลืมเอา หัวหัวหัวผูกกับเชือกหลักเปล่าเอาคาราบินเกี่ยวไว้ตัวนึง
หยุดก่อนหยุดก่อน
หมูหมูไปไม่ไหวนะ
มันต้องดึงครับนี่เชือกเส้นนี้มีใครดึงไหมเนี่ยของผมเนี่ย
อันไหน
ดึงอยู่ดึงอยู่ตัวผมเนี่ย
มีมีดึงอยู่
เดี๋ยว หมูหมูไปหาเด็กตรงนู้น หมูหมูไปนู่น
หมูดึงของหมูเปล่า
อย่าจับเชือกนี้ เชือกนี้อย่าจับหมู
ไม่ใช่เส้นเมนมันอยู่ไหนครู
เส้นเมนอยู่ข้างล่างไง
เส้นเมนอยู่นี่
อย่าจับเส้นนี้หมู เส้นเส้นนี้ไว้ดึงอย่างเดียวห้ามจับรับน้ำหนักนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะครับ เอาสองคนมาอยู่ด้านนี้
โอ้เส้นหลักอยู่นี่นี่
ไหวไหม อ่ะแป๊บนึงนะ
ค่อยดึงไปนะ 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 หมูหมูไหวไหมตรงนั้น
หมูมาเกาะต้นไม้ไว้
เส้นหลักไปนะ
นี่เส้นหลักอยู่นี่
หมูจับเส้นหลักไว้
ค่อยดึงค่อยดึง
รับต่อ รับต่อ
หมูรับต่อไป
รับต่อ
ใจเย็นใจเย็น
อ่าตอนนี้นะครับ
หมูส่งไปให้มึงดู
สามนาฬิกานะครับ ตีสาม
ไอเนี่ยปล่อยเลย
ตีสามพอดีเลยนะ ตอนนี้ ทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลที่ร่วมกตัญญูและพี่น้อง กู้ภัยสายเหนือนะ ตอนนี้กำลังช่วยคุณยาย ออกมาได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่คุณยายติดอยู่ บน
ไปโน่นไปโน่น
ต้นไม้นะครับ
ไอ้ยายขึ้นเรือ
ตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับ ตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้คุณยายมานะครับคุณยายมาถึงเรือเรียบร้อยแล้ว โอเค
เข่าเข่าเข่าเมื่อกี้เข่าไอ้นี่กระแทก โอเคคุณยายโอเคไหม
ยืดได้ไหม ยืดได้ก่อน
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
อ่า
ทีมเรากลับมาทีมเรา
คุณยายผ่าเข่าเหรอ
ไม่ไม่เจอไปไป
เอาเอายายยื่นออกมาอีกข้าง ยายยื่นออกมาอีกข้างหนึ่งเนี่ยที่พับอยู่เนี่ย
ตอนนี้แตะเรือได้แล้วนะ ยายถึงเรือเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะ หาทางที่จะ ยายขึ้นเรือต่อ นะครับ
ยายเหยียดออกมาเออ เดี๋ยวเราพักพักสักพัก
ไป
นี่กู้ภัยก็ติดอยู่กับคุณยายนี่แหละตั้งแต่ตีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวัง
อยู่เพื่อยายตีหนึ่งแต่ยายอยู่ตั้งแต่หกโมง
หมายายใส่ลอยไปแล้วนะ
รอช่วยเขาก่อน
เน้นไปเลย
ไหนอยู่ไหน อยู่ข้างใน
ไม่นี่
ไม่ใช่ยายออกมาเอาไปตัวนึง
อ๋อ
มึงรบปวดอะไรนี่ไงเชือกเส้นเนี้ย
ไหน
แรงมาก
สีแดงเราใช่ไหม
ห่วง
ข้างหลัง
เส้นเหลืองนะเส้นเหลือง
จับมาก่อนหมูจับมาก่อนดึงมาก่อนดึงที่หลัง
ไม่ช่วยยังครับ
ขึ้นเรือขึ้นเรือพี่ไปเลย
ขึ้นเรือได้ไหม
ใช่เข้าพี่เลย
เอาเรือลำไหนอ่ะ
หมูติดอยู่ตรงไหนอ่ะ
ได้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 
เอายายขึ้นเรือไปก่อน
เอายายขึ้นเรือไปก่อน
เด็ดเด็ดในกระเป๋าสีน้ำเงินข้างล่างมีสุดมี first aid ผมแกะเรือออกมามันมีฟอยล์ผ้าห่ม
ขวานขวานดูยายด้วยในกระเป๋า first aid ครูมีฟอยล์ผ้าห่ม
อยู่ก้นสุดเลยกระเป๋าสีน้ำเงิน
ยายเดี๋ยวยายเชือกนะยายยันเอา
ขึ้นลำไหนขึ้นลำไหน
ยายก้าวขาลงเรือเลยนะ
พี่ขวัญอยู่ไหนตอนนี้ อยู่นี่อยู่นี่อ่ะไม่ต้องเดี๋ยวผ้าปล่อยปล่อยผ้าห่มอยู่กับผม เดี๋ยวผมใช้
โอเคนะครับตอนนี้คุณยายนะ ติดอยู่ตั้งแต่หกโมงเย็นครับกระแสน้ำแรงๆ ติดอยู่บนต้นกระถินนะ ทีมกู้ภัยสายเหนือทีมแรกเนี่ยเขาเข้ามา แต่ไม่สามารถเอาออกไปได้นะ ต้องขอทีมมาสนับสนุนเพิ่มเนี่ยครับ ตอนนี้เป็นผลนะครับ เราสามารถช่วยคุณยายขึ้นมาบนเรือได้เรียบร้อยนะ ตอนตอนนี้
โทรศัพท์อยู่นี่
สามนาฬิกาตีสามห้านาทีครับ
เอาเอาปล่อยผ้าห่มผมให้คุณยายนะครับ
เอาเอาเอา
ลงมาครับขยับมา
มินไป
ขยับมาครับนั่งข้างล่างขยับนั่งข้างล่าง
อย่าขยับไปครับมาตรงกลางยายเอาฟอยผมไว้
เดี๋ยวมาตรงกลางนะครับ
แล้วโทรศัพท์ยาย
อยู่นี่ครับอยู่
ยอดไอ้นี่ยังวิดีโอพี่อยู่ข้างในอ่ะ
ที่ไหนครับ
โทรศัพท์ยายอ่ะ
ไม่รู้โทรศัพท์ยายอยู่ไหน
ครับอยู่ที่ยายครับ
เอ่อยอด
ครับ
ที่ดับไฟดับไฟหัวยายให้หน่อยเด็ก
ลายยายแล้วเอาวิดีโอที่อัดอยู่ตรงนู้นเลยที่แกะออกมาเนี่ย
ไอ้หมู
เอาเอาเอาโหลดไว้เลย
หมูตรงเชือกที่หัวมึงก่อน
อยู่ในโทรศัพท์ยาย
ที่ไหน
เออ
เดี๋ยวก่อนแกะค่อยๆแกะนี้
ยอดยอดขอโทรศัพท์ยาย
เดี๋ยวให้ยายกินน้ำกัน
แล้ว
ยายผมขอยืมโทรศัพท์แป๊บนึงโอเคขอบคุณครับ
ไม่ไม่ให้ยายเขาที่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ติดบนต้นไม้เลย
นี่ไง
เอาออกไม่ได้พี่เอาคาดเอาเอาเอาคาไว้งั้นก่อน
โอ้แต่โชคดีนะว่าแบตโทรศัพท์ยายไม่
อะไรนะ
ถึงแม้ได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 ้รอบร้อยยายผมปล่อยไว้ก่อนจะได้อุ่น
โชคดีนะโทรศัพท์ยายยังแบตเตอรี่ยังมี
เดี๋ยวพี่นั่งเรือไปเอามาให้นะ
เอาอย่างอ่ะ
เอาเอารับเข้ามา
เดี๋ยวผมไปเก็บเชือกสีแดงอยู่พี่
เชือกแดงดึงได้ไหม
เชือกแดงเส้นไหนจ้า
เส้นใหญ่เส้นใหญ่เหลืองใหญ่
เอาดึงไปเลยดึงไปเลยดึงสาวขึ้นไปไว้บนเรือก่อน
ดูตัวเอง
ยายรหัสอะไร
สาวขึ้นไปไว้บนเรือก่อน
ยอดแล้วเปิดฮอตสปอร์ตอ่ะ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้แต่เดี๋ยวกดรหัสให้
ได้เลยครับยาย
เอาแล้วครับ
ยอดยอดยอดอันนี้ไว้เลย
ยายในโทรศัพท์ยายมีเน็ตปะ
เขียวอยู่นี่ครับเน็ตทั้งนั้น
มีเน็ตใช่ปะ
คาราบินไทยดูอยู่เนี่ยกับพุทธิน
ยอด add ไลน์ไลน์กับยาย
ได้
ยายเขาถ่ายที่บ้านยายไว้ตั้งแต่น้ำเริ่มเข้าเลยอ่ะ
เก็บขึ้นไปก่อนเก็บขึ้นไปก่อน
ตอนนี้ช่วยเหลือคุณยายถึงเรือเรียบร้อยครับปลอดภัยดีครับ
ฮะได้
อยู่ระหว่างเกียร์อุปกรณ์
คุณยายครับหมาที่เห่านี่คืออยู่ยังไง
เนี่ยมันอยากให้ไปช่วยมัน
เอาด้วยไปเดี๋ยวไป
มันอยู่ติดติดกับเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ข้างหลังอ่ะ มันชื่อไอ้ปุยฝ้าย
ตอนนี้น้ำบ้านยายถึงแค่ไหนแล้วครับคุณยาย ตอนนี้น้ำน้ำบ้านยายแค่ไหนแล้ว
ท่วมหมดทุกอย่างไปหมดเลยขนาดตู้เย็นยังอยู่หน้าประตูเลยลอยมาหน้าประตูเลย
บ้านยายชั้นเดียวหรือสองชั้นครับชั้นเดียวใช่ไหมอ๋อไม่น่าละยายถึงต้องออก
ชั้นเดียว ติดแม่น้ำด้วย
อืมไม่น่าละยายถึงต้องออกมานะแป๊บนึงนะยาย
ครูผมไปรับไหมครูเอาเรือไปรับไหม
มามามาไปด้วยไปด้วยสีอะไร
เรือยาง
สีเหลือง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 
โอ๊ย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 ได้ไหม
ยอดได้ยัง
กำลังโหลดอยู่ครับ
ให้โดนไปเนี่ยนั่นนั่นยอด
ครับ มืดมองไม่เห็นอะไรเลย
นี่ไฟคุณยายที่บ้าน
เอาดึง
จับจับต้นไม้ก่อนจับต้นไม้ก่อน
ฮะ เบอร์เดี๋ยวก่อนนะเหลืออีกสามคลิปนะครับคุณยาย
เสียของนะ
เจ๊ของ
เสียของไหม
เดี๋ยวพอจะได้ เดี๋ยวเอาเรื่องเอาอันที่ได้
ก็มือเดียว
ไม่เป็นไร ถ้าหลุดไปยังมีต้นไม้คุณยายอยู่
อีกสามสามคลิปครับยาย
มองไปก่อน
เชือกไว้แล้วมามา
เดินสองทีก็ถึงไอ้ล็อก ขามยาวพอนะ
มา ไปทางนู้นมันก็คนไปหาเชือกดิ
ปล่อยปล่อยเชือกขวาเลย
นอนหงายไปแล้วจะเอาเชือกมาเลยเออนั่นแหละ นอนหงายจะไม่ต้าน
อีกคลิปหนึ่งนะคุณยายอีกสองคลิปอีกสองคลิป
ดึงเชือกอีกครับโอเคแป๊บนึง ปล่อยครับพร้อม
ได้อยู่นะ ได้นะ ครับเคลียร์
ได้อยู่ได้อยู่
หมดไหมทุกคนมาครบนะ
คนปลอดภัยครับ
ทุกคนมาครบนะ
ภารกิจนี้เดี๋ยวไปต่ออีกที่หนึ่งเลย
เอาขึ้นไปดูเข่ายายหน่อย
ไปดูเข่ายายหน่อยอ่านี่ คุณยายครับคุณยายครับขอบพระคุณครับเรียบร้อยนะคุณยายขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ทีมที่เดินเข้ามาเดินออกครับ
เอก ดึงเรือให้พี่อีกทีได้ไหม ขอบคุณนะ
ไม่กลัวไม่ไม่ตอบผมตามสองหมาเข้ามา
ไหม
ขาขาขากลับง่ายหน่อยเพราะตามน้ำสบาย
โอเคนะเดี๋ยวก้าวเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะพี่โกเพิ่ม
เขายังมีแรง
เชื่อว่าพี่ไปได้
เขา
ไม่นะเมื่อกี้
บอกว่า
เข้ามาทางที่เข้า
หมา ที่บ้านเนี่ย
ผมมาจอดเรือไว้ตรงที่พี่จอดคาเรืออยู่ตรงนั้นแหละผมจอดไว้ตรงนั้น
ปลอดภัยแล้ว
แล้วผมเดินลุยเข้ามา
ห่วงทั้งหมาห่วงทั้ง
เพราะว่าพี่บอกว่ามันตื้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่า สถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะครับถ้าไม่ดีเดี๋ยว
ใครเอาอะไรเข้ามาเอาออกไปด้วยเด้อ
นะใจเย็นๆนะครับ
เช็คของกันด้วยนะเช็คของกันด้วย
น้องๆขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน ขอบคุณมากเลยนะครับฝากคุณยายด้วย
ต้นไม้อยู่น้ำก็ฟู่ฟู่ฟู่เกาะต้นไม้อยู่ตั้งแต่
ยายบอกว่าตั้งแต่หกโมงเย็น
หกโมงเย็นนี่ตีสี่กว่า
แล้วก็น้องทีมที่ไปช่วยเหลือไปเกาะอยู่กับยายเป็นเพื่อนยาย
ทำไมคุณยายออกมาข้างนอกครับ
เขา คุณยายกลัวไงว่าน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นยายเขาเลยเดินเดินออกมาเดินมาปุ๊บไม่ทันน้ำมันขึ้นมาก่อนยายก็ว่ายตามน้ำมาว่ายว่ายว่ายละละละกิ่งไม้มาเรื่อยมามาหยุดกิ่งเมื่อกี้กิ่งไอ้ต้นต้นกระถิน
เหมือนไหลตามน้ำไปนะครับเหมือนไหลตามน้ำไป
นี่ถ้าถ้าถ้า เราไม่เข้ามานี่ก็
เช้าอ่ะไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาแล้ว
แล้วอะไรรู้ป่ะ
น้อง
สงสารน้องกู้ภัยที่
น้องกู้ภัยก็คือไม่ถึงตัวคุณยายเพราะว่าเชือกไม่มีเชือกหมด พี่เราก็มีเราก็ต่อเชือกใช่ออกไม่ได้
คือน้องกู้ภัยในพื้นที่พยายามเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึงออกก็ไม่ได้ด้วย
ออกก็ไม่ได้
ก็ต้อง
คาอยู่ตรงนั้นเลย โอ้โหนี่ถ้าเราไม่เข้ามานี่เสร็จเลย
นะถ้าเราไม่เข้ามานี่ไม่ใช่แค่คุณยายนะ
ยายเลย
น้องกู้ภัยคนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ด้านในก็ไม่รู้จะจะยังไงว่าเข้าไปพยายามจะเข้าไปช่วยคุณยายแต่เชือกหมดเข้าไม่ถึงตัวคุณยายก็ยืนเกาะยืนลอยน้ำก็อยู่อย่างนั้น
เข้าประมาณเท่ามือเนี่ย
ยายก็ลอยตามน้ำไป
ยายนั่งอยู่
ไม่งั้นโอกาสที่คุณยายจะหมดแรงลอยตามน้ำไปอีกนี่ก็
ครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยด้วยใจ
ด้วยใจใจมันเกินร้อย
เดี๋ยวหมาค่อยกลางวัน
ยายถึงมาเจอทีมเราพวกเรา
เดี๋ยวหมาค่อยกลางวัน
ยายถึงมาเจอทีมพวกเรา
เดี๋ยวหมาค่อยกลางวันครับ เดี๋ยวหมาค่อยกลางวันนะ
ยายโชคดีมาเจอทีมพวกเรา
ยายบ้านยายเป็นบ้านชั้นเดียวครับ แล้วก็ท่วม
หนาวถูกต้อง
หนาว ฮะ ผมถอนตัวแล้วนะอ่าเดี๋ยวผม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 
ขอบคุณครูโจ้นะครับไม่บายให้กล้องนะครับนี่นะครับครูโจ้ทีมเชือกนะครับ สุดยอดนะครับ ขอบคุณพี่น้องสายเหนือด้วยนะ คุณยายอยู่ไหน
แล้วเอาเอาเอาหลังไปนู่นแล้วก็เอาหน้าเอาหลังไปเอาหน้าออก
ต้องดำเนินการ
ฮะ
ถึงไหมเข้าถึงไหม
ไม่เข้าถึงก็แบบล่ะ ถ้าเข้าถึงมีปัญหาไปเลย
ครับผม
ไปน้ำไป
กลับเรือนะครับ
ร่วมกตัญญู รู้คุณค่า
ผีน้อยผีน้อย
ลำโพง
ประชา
ลำโพงนี้กันน้ำอ่ะ
ผีน้อยน่ารักนะ
ต้องการอะไรไหมคืออะไรที่เอียงวะ
เป็นถนนแล้วพี่
เราก็กำลังจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรา เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมง ผมก็จะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เนี่ยดูดิอย่างหล่อดูดิ
โน้มนำให้อยู่ในสังคม พวกเรามาแล้วมาช่วยน้องพี่ มาอย่างดุจีดุดนกชลาลม ไฟไหม้ที่ไหนหรือน้ำท่วมเมื่อไหร่ พวกเราจะโหมแรงไปช่วยท่าน
ทำไมเสียงหายทำไมเสียงแหบ
จะตีห้าแล้วมันเสียงไม่ดีแล้วระวังระวังระวัง
ทำไมเสียงแหบ
ระวังไม้ดึกปาก
เออ
อยู่รู้คุณค่า เร่งช่วยประชาด้วยใจคงมั่น ฝ่าฟันไปไม่เคยไหวหวั่น
มิยอมพันกับอันตรายร่วมกตัญญู รู้คุณค่า ศาสน์กษัตริย์และพื้นดินไทยร่วมแรงใจเฮ้ยเสาไฟ
ไทย
น้อมนำให้อยู่ในสังคม พวกเรามาแล้ว
พวกเรามาแล้ว
มาช่วยน้องพี่
มาช่วยน้องพี่
ถึงตัวสีสุดนกกระลม ไฟไหม้ที่ไหนหรือน้ำท่วมเมื่อไหร่
พวกเราจะโหมแรงไปช่วยท่าน
ไม่เคยไหวหวั่น มิยอมพันกับอันตรายร่วมกตัญญู รู้คุณค่า ศาสน์กษัตริย์และพื้นดินไทย
โดนเดี๋ยว
ร่วมแรงใจ ช่วยพี่น้องไทย
แล้วที่ติด
น้อมนำให้อยู่ในสังคม
เอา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 ติดเอาติดติด ออกฝั่งนี้ดิย้อนดิ โอ้ ดูดูมัน ย้อนย้อนย้อนมาอีกทางหนึ่งย้อนย้อนย้อนใต้ย้อนใต้เออขึ้นไปนั่นแหละ จมน้ำบัวตายแน่ ดูเหมือนจะดี
สามพันกว่าคนไม่หลับไม่นอน
ได้อยู่
สามพันคนไม่นอนนะครับอยู่กับพวกเรานะครับ
เอ้ยออกไปซ้ายหน่อยดิมันกินขวา ดึงไปซ้ายหน่อย
ขอบคุณทุกคนนะครับ อันนี้เป็นที่บ้านดงกำ อำเภอสะโตกเอ้ยไม่ใช่ตำบลสะโตก
โอ้ยนี่ท่ออะไรอ่ะ
อำเภอ
โอ้ยนี่
อำเภอสันป่าตอง
นี่เข้ามา
นี่ลอยมานะครับ
เขาบอกว่าเหลืออีกสอง
ลอยหรือว่า
อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวน้องน้องกู้ภัย
น่าจะน่าจะลอยมามากกว่า
ร้อยสี่
น่าจะลอยมาจากบ้านไหนนะครับขอบคุณนะครับทุกคน ทุกคนยังไม่นอนนะน่ารักมากเลยดูดิ สามพันกว่าคนเนี่ยไม่หลับไม่นอนเนี่ย
ใกล้จะเช้าแล้ว
เห็นเขาป่ะเมื่อกี้เห็นเขาป่ะ
แต่เห็นไหมเราประยุกต์นะ มีทั้งเรือเหล็กเรือเป็ด เรือของเล่นมีพับใส่กระเป๋าครูโจ้นี่พับใส่กระเป๋ามานี่มีทุกอย่างเลย เป่าลม
มีเรือนี่ด้วยนะ เรือที่ใส่เทียนตอนเด็กที่เราเล่นอ่ะ
เออ
เอากรอกน้ำเข้าไป เรือต๊อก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 เอาน้ำกรอกไปเอาเทียนใส่ไป ตัดเทียนใส่ อะไร โอ้ ตกใจ
เดี๋ยวมันกัดพี่ด้วยเนี่ย
จริงจริง
เรือสังกะสีอ่ะเคยไม่ไม่เคยเล่นเหรอ เออตัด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 ดัดหางเสือไปทางไหนไม่ก็หมุนไปทางนั้นแหละ
แมลงมันเยอะเลย
ผมเคยเล่นไอ้เนี่ยที่มันใช้ยางอะไรนะยางที่มันที่มันทาใบไม้แล้วพอปล่อยลงน้ำมันจะวิ่งอะพี่
ใช่เขาหมุนเนี่ยเอายาง
อ่าใช่ใช่
ไอ้ที่สามเหลี่ยมป่ะ
ใช่
สามเหลี่ยมเนี่ย
อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วก็เอาเอาเอาไม้มาขั้นไว้แล้วก็เอาเอายางรัดข้างล่างแล้วปั่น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 
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาทำแข่งแล้วนะพี่
ใครไปไกลกว่ากันใช่ไหม
ใช่ใครไปไกลกว่าเร็วกว่าไกลกว่า
มิ้ม
มิ้มมิ้ม
มิ้ม
มิ้ม